Microsoft 365 ซื้อมาแล้วจะใช้งานคุ้มจริงเหรอ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Microsoft 365 กันก่อนดีกว่าครับว่ามันคืออะไร Microsoft 365 ครับคือชุดโปรแกรม Office แบบสมัครสมาชิกหรือ Subscription คล้ายๆกับ YouTube Premium หรือ Netflix นั่นเอง ซึ่งการใช้งานแบบสมัครสมาชิกหรือ Subscription เนี่ยครับจะทำให้ผู้ใช้งานนั้นได้ประโยชน์เรื่องการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลารวมถึงสามารถที่จะใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ ซึ่งก็จะแตกต่างจาก Microsoft Office แบบซื้อขาดที่พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้อุปกรณ์เดียวครับแล้วก็ไม่มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆรวมถึงผู้ใช้งาน Mac เนี่ยก็ต้องซื้อแยกอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ยังเชื่อว่ายังมีบางท่านที่ยังใช้งาน Microsoft Office แบบซื้อขาดอยู่ หรือแม้กระทั่งใช้ของเถื่อนครับ เพราะอาจจะมีความเชื่อว่าเราใช้งานไม่เยอะจ่ายไปก็คงไม่คุ้ม หรือใช้ของแท้มันแพงครับใช้ของเถื่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพูดถึงความคุ้มค่าที่คุณจะได้แน่ๆ ถ้าคุณเลือกใช้งาน Microsoft 365 จะมีอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันเลย 1. มีแอปพลิเคชันที่ครอบคลุมการทำงานหลายอย่าง นอกจาก Microsoft 365 จะมีโปรแกรมพื้นฐานที่ใช้งานกันเป็นประจำอย่าง Word Excel PowerPoint ยังมีโปรแกรม Publisher ครับที่ช่วยดีไซน์และสร้างงานสิ่งพิมพ์ของคุณเนี่ยให้ดูเป็นมืออาชีพ และสวยงามมากขึ้นด้วยเทมเพลตต่างๆ มากมาย สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายและรวดเร็วยกตัวอย่างเช่นการสร้างเมนูอาหาร การทำโปสเตอร์โฆษณา หรือแม้แต่รีซูเม่สมัครงาน ทีนี้เราก็ไม่ต้องง้อโปรแกรม Photoshop หรือ Illustrator อีกต่อไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอยังมีแอปจัดการข้อมูลอย่าง Access ที่ช่วยจัดการฐานข้อมูลให้เรารวมถึงเก็บข้อมูลได้เป็นจำนวนมากๆ พัฒนาแพลตฟอร์มรวมถึงจัดทำรายงานได้ด้วย และยังมีแอป OneNote ที่ใช้จดบันทึกทุกอย่าง ซึ่งก็เป็นการทำงานในระบบคลาวด์เช่นเดียวกันครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะจดบันทึกบนสมาร์ทโฟนของคุณ แล้วก็ไปเปิดทำงานต่อบน PC ได้เลย ซึ่งแอปต่างๆ เหล่านี้จะถูกอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลาไม่ต่างจากแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าฟีเจอร์จะล้าหลังนะครับ และ Microsoft 365 เนี่ยได้รวมแอประดับพรีเมียมแบบนี้ไว้ให้คุณใช้งานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ 2. มี AI เข้ามาช่วยคิดงานให้คุณ เคยเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาคุณทำไฟล์ Presentation บน PowerPoint เนี่ย กว่าจะเสร็จนี่กินเวลานานเหลือเกินครับ เพราะไหนเราจะต้องหาข้อมูลครับ หาเทมเพลตสวยๆ หารูปภาพ หาฟอนต์โดนๆอีก บางทีเนี่ยอาจจะต้องมานั่งแปลภาษากันให้วุ่นวายอีกนะฮะ แต่ปัญหาเหล่านี้ครับจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย เพราะ Microsoft 365 นั้นมี AI มาช่วยคุณในการทำงาน อย่างใน PowerPoint AI จะช่วยแนะนำเทมเพลตเกี่ยวกับหัวข้อที่คุณจะนำเสนอว่าคุณควรจะใช้เทมเพลตแบบไหน สมมุติว่าคุณจะนำเสนอเรื่องกาแฟครับ AI จะหาข้อมูลให้คุณครับ หารูปภาพรวมถึงจัดเทมเพลตโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปหาอะไรเพิ่มเติมอีก ซึ่ง AI เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่ในโปรแกรม PowerPoint เท่านั้น แต่มีอยู่ในทุกแอปพลิเคชันเลย จะทำให้คุณทำงานได้รวดเร็วขึ้น ได้งานที่มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงนั่นเองครับ 3. สามารถติดตั้งและใช้งานได้บนทุกอุปกรณ์ทั้ง Windows และ Mac ปัญหาที่กวนใจผู้ใช้งาน Mac มาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเวลาเราได้ไฟล์ Microsoft Office มา แล้วเราต้องการจะมาเปิดต่อบน Mac เนี่ยมันจะต้องเอามาแก้ไขกันเป็นชุดใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันจะมีความผิดเพี้ยนตั้งแต่เรื่องของฟอนต์เรื่องของ Layout ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆ แต่ Microsoft 365 สามารถติดตั้งและใช้งานได้บนทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น Desktop Notebook Tablet iPad หรือสมาร์ทโฟน อีกทั้งยังใช้งานได้ทั้งระบบ Windows Mac OS iPad OS iOS หรือ Android ทำให้คนที่เป็น Mac user ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วก็จะใช้งาน Microsoft 365 ไม่ได้ และที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกันแบบไร้รอยต่อได้มากสุดถึง 5 อุปกรณ์เลยครับ 4. แถมพื้นที่จัดเก็บไฟล์ข้อมูลมาถึง1เทราไบต์ผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นที่สุดของความคุ้มค่าของ Microsoft 365 แล้วครับ เพราะว่าคุณจะได้ Cloud Storage ครับที่เรียกว่า OneDrive เนี่ยเอาไว้ใช้ฟรีๆถึง1เทราไบต์เลยครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อพื้นที่บนคลาวด์ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินกันเยอะเลย เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าซื้อ Microsoft 365 อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับเพียงแค่คุณซื้อ Microsoft 365 มาใช้งานเนี่ยคุณก็จะได้ไปเลยครับพื้นที่จัดเก็บข้อมูล1เทราไบต์ไว้ใช้ฟรีๆซึ่งที่สำคัญเนี่ยคุณสามารถที่จะจัดเก็บไฟล์ได้ทุกรูปแบบไม่ได้จำกัดแค่ไฟล์ Word ไฟล์ Excel PowerPoint เท่านั้น ไฟล์หนังไฟล์ VO ไฟล์งานอะไรต่างๆเก็บได้หมดครับ 5. สามารถเลือกแพ็กเกจได้ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน Microsoft 365 ครับหลักๆจะแบ่งตามวัตถุประสงค์การใช้งานได้ 3 ประเภท นั่นก็คืออันแรกครับ Microsoft 365 Personal สำหรับผู้ใช้งานคนเดียวไม่อยากจะยุ่งกับใครครับ ราคาอยู่ที่ 2,190 บาทต่อปี อันที่ 2 ครับ Microsoft 365 Family สำหรับผู้ใช้งาน 6 คน อันนี้จะอยู่ที่ 2,899 บาทต่อปี อันที่ 3 ครับ Microsoft 365 Business อันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ใช้งานในรูปแบบองค์กร ถ้าถามว่าคนเลือกซื้อ Microsoft 365 แบบไหนดี ถ้าถามผมนะครับ เอาแบบคุ้มๆเลยนะ ก็ต้องแนะนำเป็น Microsoft 365 Family ครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะแชร์ค่าสมาชิกได้กับเพื่อนอีกถึง 5 คนเลยครับ เหมือนกับการแชร์หาบ้าน Netflix ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ และนี่ยังไม่รวมช่วงโปรโมชั่นอีกนะ อาจจะได้ถูกกว่านี้อีกด้วยฮะ แต่สำหรับใครที่รักสันโดษครับ อยากใช้งานคนเดียวไม่อยากจะยุ่งกับใคร ก็เลือกใช้เป็น Microsoft 365 Personal ก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ สำหรับใครที่ฟังผมมาจนถึงตอนนี้ครับ แล้วเกิดสนใจอยากจะได้ Microsoft 365 เอาไปเป็นเจ้าของครับ เอาไว้ทำงานหรือเอาไว้ซื้อให้ลูกให้หลาน สามารถหาซื้อได้แล้วครับที่ร้าน Banana ทุกสาขา หรือถ้าหากใครอยากจะได้ Microsoft 365 ไปใช้งานฟรีๆ 1 ปีแล้วเนี่ย ลองเข้าไปดูที่ bnn.nh ของเราได้ครับ ในหมวดสินค้า Microsoft Surface ครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยจะมีโปรโมชั่นแถม Microsoft 365 1 ปีไปใช้เลยฟรีๆครับลองเข้าไปดูกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ BaNANA Channel ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมคงต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ BaNANA Knock a Door สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ